สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามา ทำผัดกะเพราหอยขม อากาศครึ้มกะเพราเราก็ปลูกเอง อยู่ในสวน หาเก็บหอยเราก็เลี้ยงเอง ปลูกเองกินเองนี่เราขอเก็บกะเพราก่อนกะเพราในสวน สวนประมาณนี้แหละเก็บกะเพราแป๊บนึงครับ กะเพรามันก็จะมีหลากหลายมันก็จะมีกะเพราเขียวกะเพราม่วงแบบนี้อืม หรือภาษาถิ่นเขาก็จะเรียกว่ากะเพราขี้ควายอะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกัน อืมก็เก็บปะปนกันไปเก็บไปหลายๆอย่างทั้งเขียวทั้งม่วงเดี๋ยวไปผัดกัน เราจะเดินมาเก็บพริก นี่พริกปลูกเองสวยไหม เอ่องบน้อยถ่ายทำคนเดียวมีคนเดียวก็ <laughs> ประมาณนี้แหละภาพก็จะไม่ค่อย ต้องกุ้งกลางๆเนี่ยเห็นไหม ปลูกเองพริก ใครบอกว่าปลูกก็ไม่ได้กินอย่าไปเชื่อ ได้กินจริงๆเดี๋ยวขอเก็บพริกก่อน เดี๋ยวจะพาดูชมสวนอ่ะมันจะเป็นกล้องหน้าหน่อยก็จะประมาณเนี้ยสวนผมอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเห็นไหม เออเดี๋ยวไปเก็บพริกพริกผมไม่ได้ปลูกต้นเดียวผมปลูกหลายต้นเนี่ย ละเกะละกะก็ตาม บ้านๆเดี๋ยวเดินพาไปเก็บพริกตรงริมคลองเห็นไหม เออไปเก็บพริกอีกต้นนึง มาถึงอีกที่แล้วพริกนี่ ได้ปลูกไว้ ริมเลย อันนี้จะเป็นพริกของอะไรนะพริกสุพรรณเหรอเขาบอกนะตอน เม็ดพันธุ์มัน ก็ซื้อบ้าง เพาะจากการกินบ้างมันก็เก็บเนี่ยเรื่อยๆดูวันนี้ว่าจะหมดตังกี่บาทในมื้อผัดกะเพราหอยขมโอเคเดี๋ยวเก็บพริกแป๊บนึงครับ อ๋อผมจะลืมพามาดูบ่อหอย อันนี้จะเป็นบ่อหอยเชอรี่สีทองกำลังฟัก อันนี้คือบ่อหอยขมนะนะหอยขมหอยโข่งผมจะเลี้ยงปนกัน ผมเก็บไว้แล้วแหละผมต้องแช่คายโคลนก่อนงั้นผัดไม่ได้มันจะมีโคลนก็จะมีอะไรมันจะเสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดตอนทำให้ดูกันแล้วกัน นี่ครับหอยขม ทำการต้มแล้ว เพื่อลดเวลาในการถ่าย เดี๋ยวผมจะแกะเนื้อแล้วจะทำผัดกะเพรา ให้ดูหน้าตามจะออกมาประมาณวันนี้จะแกะเนื้อนะครับแกะเป็นเนื้อออกมาปกติก็จะ ฟันตูดออกแล้วผัดเป็นตัว แต่วันนี้จะแกะตูดครับ นี่ครับแกะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ นี่พริก กะเพรา รอผัด เราจะไปทำการผัดต่อ ทำการตำพริก ยืมครกร้านส้มตำทำก่อนตำตำพริกให้ละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากครับเนี่ย พอสาก อ่าครับผัดพริกกับกระเทียม ก่อนอืมให้หอม เราก็จะใส่ นะครับ หอมใหญ่ผมชอบกินมันออกหวานๆดี อืม นี่ หอย ปรุงรสแล้วก็ใส่พริกแห้งหน่อย นี่เทใส่ไป อืม หอมฟุ้งเลยกลิ่น ครับนี่ผัด ไฟแรงเดือดขนาดนี้เลย นี่ อืม เสร็จแล้วครับหน้าตา นี่เดี๋ยวเราไปกินกัน <laughs> นี่กับข้าววันนี้มีแค่นี้แหละ ชะอมก็จากสวน วิถีเกษตร ยังไงก็มีกินอยู่แล้วครับฝากติดตามด้วยนะครับ ใน Facebook ธนรัตน์นิคาซิโอหรือ ไอ้ Gmail ก็ ปิ่นทองทวียศไปดูได้ครับ บ๊ายบาย กินก่อน